เฮ้ยทุกคนเคยเป็นไหม อ่านหนังสือเป็นร้อยหน้า แต่พอจะเอาไปใช้จริง กลับนึกอะไรไม่ออกเลย ผมเข้าใจนะ มันน่าหงุดหงิดมาก วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณอ่านหนังสือแล้วจำได้แถมเอาไปใช้ได้จริงด้วย ข้อแรกหยุดอ่านแบบผ่านๆ ลองเปลี่ยนเป็นการอ่านแบบตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลา เช่นทำไมผู้เขียนถึงพูดแบบนี้ หรือถ้าเป็นเราจะทำยังไง ข้อ 2 ขีดเขียน ไฮไลท์ข้อความสำคัญ จดโน้ตย่อ หรือจะวาดรูปประกอบก็ได้ มันจะช่วยให้สมองเราประมวลผลข้อมูลได้ดีขึ้น ข้อ 3 เอาไปคุยกับเพื่อน ลองเล่าเรื่องที่อ่านให้เพื่อนฟัง หรือถามความคิดเห็นเพื่อนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้น การแลกเปลี่ยนมุมมองจะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อน เออ แก อ่านหนังสือเล่มนี้รู้สึกยังไงบ้าง ผม เราว่ามัน ข้อสุดท้าย ลงมือทำ อย่าปล่อยให้ความรู้กองอยู่บนหิ้ง ลองเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากหนังสือไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในงานที่ทำ รับรองว่ามันจะช่วยให้คุณจำได้แม่นขึ้นแน่นอน สรุปง่ายๆ อ่านอย่างตั้งใจ ขีดเขียนให้เต็มที่ คุยกับเพื่อน และลงมือทำ แค่นี้คุณก็จะอ่านหนังสือให้จำและนำไปใช้ได้จริงแล้ว ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ